สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเป้ยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่ลูกตานะคะ มีสองสีเลยค่ะ เราจะมากินสีแดงกันนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เป็นของจริงนะคะ เราจะแกะกัน จะแกะยากๆหน่อยนะคะ ต้องอาจจะใช้กันแกะ เราแกะได้นิดนึงแล้วนะคะ ก็คือหาซื้อไม่ยากเนาะแต่บางคนเขาก็จะบอกว่าหาซื้อยากยากหน่อยแต่ลาซาด้าก็มีนะคะ ไส้หลุดแล้วค่ะ นี่ค่ะได้แล้ว นี่ นี่ไม่ติดกับพลาสติกด้วยนะคะ กันเลย อืมไม่เจอเลยค่ะ อืม นี่มากๆเลยแถมไม่ติดมือด้วยนะคะ แบบนี้นะคะก็ของจริง มากินกันเลย อืม ได้ด้านไหนเปรี้ยวมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะน้องเป้ยทนเปรี้ยวได้ อืมมาเลยจังเลยค่ะ ซื้อได้ที่ลาซาด้านะคะพิมพ์คำว่าเยลลี่ลูกตานะคะ มันก็จะขึ้นรูปมาเลย ไม่ต้องพิมพ์คำว่าเยลลี่ลูกตาของจริงเลยนะคะ แค่พูดว่าเยลลี่ลูกตาแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ อืม อืม มากินอีกกันเลยค่ะ ว่าเป็นสีเหลืองด้วยนะคะ มีสามสีเลย ค่ะ นี่บีบได้แล้ว นี่ค่ะ ไส้ขาวๆจะออกมานิดนึง นี่ มาแล้วค่ะ น้องเยลลี่ลูกตา ในที่สุดเราก็หาน้องเจอนะคะ ก็คือเคยกินของปลอมนี่แหละแต่ไม่ปวดท้องนะคะทุกคน เราจะกินด้านตรงนี้ก่อน มีด้านเหลือง อืม อืม อันนี้ไส้มาแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวค่ะ หอมมากเลยเนาะ นิ่มด้วยนะคะ เราจะกินให้หมดกล่องเลย อันนี้ก็คือกล่องของมันนะคะ ของเยลลี่ลูกตา นี่ค่ะ จะกินอีกเลยนะคะอันนี้เราก็หยิบสีแดงมากินอีกแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้กินสีเขียวเลยเนาะเราจะไปกินสีเขียวกัน ค่ะนี่สีแดง เราจะฉีกดูไส้ขนมของมันนะคะ นี่ค่ะไส้ของมัน นี่ค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ถึงแจ้งด้านนอกแล้วค่ะก็จะคล้ายๆมัชเมลโล่หน่อย อืม ค่ะ เหนียวเปื้อนนิดนึง นี่เราจะมากินตรงกลางนี้กัน ตรงกลางเป็นเยลลี่นะคะ อืม เจอเยลลี่ลูกตาจากลาซาด้ามาส่งรสเคอรี่ <laughs> สนุกจังเลยค่ะ อยู่ดีๆสั่งในลาซาด้ามาส่งในรสเคอรี่เฉยเลย งงไหมคะทุกคนสั่งในลาซาด้ารสเคอรี่มาส่ง <laughs> ตอนนี้น้องเป้ยมารีวิวคนเดียวนะคะ พี่อุ้มไม่มาถ่ายด้วยเพราะว่า พี่อุ้มมาเขาหลับอยู่ค่ะ เมื่อกี้มีคนส่งอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ ก็เลยมันบังหน้าน้องเป้ยนิดนึง อืม มันแกะเขายังออก ใครโทรมาก็ไม่รู้ค่ะขอวางก่อน อืม อืม เดี๋ยว อืม อืม เกมใหญ่เลย ขับรถตัวก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ แต่ครั้งหน้าเราจะไปขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ากันนะคะ ของน้องเป้ยเป็นคันเล็กเนาะเพราะว่าคันสูงน้องเป้ยขาไม่ถึงนะคะแล้วก็จะมากินกันอีกเลย มันจะเกี่ยวเหมือนกันนะ
เอาแล้ว จำคลิปยัง ยัง ไหนกินหมดเลยเหรอ
มันจะหมดเดียว
จบคลิปยัง จบดิ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย